สวัสดีครับ ทุกคนครับเฮ็ดอย่างน้อไหมขานี่
นั่งขายหน่อไม้
นั่งขายหน่อไม้
นอน
อันนี้คือ คืออย่างน้อตลาดอย่างน้อเขาเอิ้นตลาดอย่างบ้านเฮา
ตลาดบ้านน้อย
ตลาดบ้านน้อยบ่ ของบ้านเพิ่นเหรอ
กวนบุญ
ของบ้านก็
กวนบุญ
ครับ โอ้
เวนนี่
ฮะ
แล้วก็นอน
อ๋อนอนเว้นแล้วครับ แม่ค้านอนเว้นแล้วครับ ภาษาภาคกลางก็นอนนอนกลางวัน
แล้วบัดนี้
ไม่เนี่ยไม่เนี่ยนะ
เบิร์ดเรียกละจ้า
เอาเบิร์ดเบิร์ดเวียกดอกเขาเรียกว่าคนแบบว่ารอรับตังค์ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เด้อวันนี้ผมพามาเบิ่งตลาดน้อยบ้านกวนบุญครับ ตลาดนี้ก็ ก่อน ก่อนถึงบ้านลุงพลประมาณ สี่กิโลครับ สี่กิโลและห้ากิโลสี่กิโลกว่าๆประมาณนี้แหละครับ เพิ่นก็มีขายหลายอย่างครับ ตลาดนี้ตั้งมาหลายสิบปีแล้วนะครับนี่แม่นบ่เฮ้ย
จ้า
ตลาดนี้โอ้มันเป็นสิบ
หลายปีแล้วล่ะ
แม่นบอกเป็นสิบปีอยู่อยู่
สิบกว่าปีแล้ว
สิบกว่าปีคนในเนาะ ครับ มีหน่อไม้หน่อไม้ไหลเด้อครับ เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็แวะอุดหนุนเพิ่นเด้อครับถุงจักบาทนี่ครับ
ถุงละห้าสิบจ้า
อันนี้ถุงละห้าสิบนะครับ
จ้า
เออได้ปักหลายเลยครับเพิ่นว่าบ่ต้องไปมนป่าให้ยุ่งให้หินกัดเด้อ หูจักอยู่บ่หินนะอันนี้ก็คือมากอย่างอันนี้ครับ อันนี้คือมาก
กระบอก
มากกระบอกครับเอ๊ะถุงเท่าเลอนี่นะถุงน้อย
ถุงละห้าสิบถุงละยี่สิบ
อ๋อถุงน้อยถุงละเศร้าสามถุงกะ
สามถุงก็ห้า
สามถุงห้าสิบเนาะ เบิ่งเด้อแม่ค้าเพิ่นใจดีอยู่ได้อครับ เอ้ยพี่น้องเด้อ
งามเด้อ
เนื้องามอีดีนะสายหันหน้ามาเด้อเจ๊
เออ
เจ๊มันนั่งหันหลังเลยมันก็บ่เห็นเลยเนาะ ครับ
ใครซื้อใจกระบอกโลละโลละแปดสิบบาท
นะขายเป็นโลก็ขายบ่
โลละแปดสิบบาทเอาชื่อ
เจ๊ถ้าขายเป็นโลโลเท่าไหร่ครับเนี่ย
โลละสี่สิบแปดสิบ
อ๋ออันมากกระบอกนี่บ่
จ้า
โลละแปดสิบเออ
เลยจ้า
นอหน่อไม้นี่เพิ่นขายเป็นวันต่อวันเด้อครับ เด้อเพิ่นบ่ค้างคืนนะครับ อ่าตอนนี้ถ้าปอกแล้วเพิ่นก็สิอัดดอกไว้เลยครับ เพราะว่าถ้าข้ามคืนแล้วมันจะแข็งนะครับ ถ้าข้ามคืนแล้วจะแข็งจะไม่ขายนะครับ โอเคนะครับร้านนี้ครับ สวัสดีครับผมพามาเบิ่งอีกร้านหนึ่งครับ บวบถุงจะบ้านในบวบนี่นะ
ถุงละสิบบาท
อ่าบวบกับถุงละสิบบาทนะครับมันไม่ได้ขายแพงนะ
บ่มีเลยเนาะ
มีกบบ่นี่กบถุงเท่าไหร่ ครับกบเดี๋ยวกบภูเขาเด้อครับนี่กบภูเขานะครับ
มีฮอตจิเปิ้ม
ถุงละร้อยครับถุงละร้อยผมก็ไม่ได้ขายแพงครับ ประมาณเกือบโลไปแล้วครับนี่ กบเนี่ย
ครบห้าห้าขีด
เออ อ๋อครึ่งโลเนาะ ห้าขีดครับ เรียบร้อยนี่มะละกอมะละกอก็ ปลอดสารนะครับมะละกอหน่วยบ้ากใหญ่เลยมะละกอครับยี่สิบบาทสามสิบบาทครับ เออ นี่ก็ กระปูครับกระปูหินนะครับ ปูหิน มาเด้อครับเด้อดิ ไอ้ไอ้ปูปูนี้ไอ้ถุงเท่าเลอเนี่ยปูเนี่ย ฮะ ถุงละร้อยครับอันนี้ ให้บ้านเฮาเอิ้นปูไปเลยนะ ปูขี้เล็กบ่อันเดียวบ่ อืม มันมันเบิ่งเด้อครับเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนี่ปูถ้าเพิ่มบ่เคยเห็นผมก็บ่ค่อยบ่บ่ลงห้วยลงหนองก็บ่เห็นนะครับ ปูนี้คือแถวบ้านเขาเรียกปูขี้เหล็กนะครับมันจะออกดำมันมันบ่คือปูนานะครับ มันก็จะบ่แม่นปูนามันสิออกแข็งๆแน่ครับแข็งกว่าปูนาสักหน่อยครับ อันนี้ก็คือจิโป่มนะครับจิโป่มครับ จิโป่มบ้านนี้ บ่บ่บ่ได้ขุดแถวในทงหน้าเด้อครับเด้อบ้านนี้คือขุดที่ บนภูเขาบนภูเขานะครับ นี่ ผมให้ดูนะภูเขาลูกนี้ครับผมเคยขึ้นไปขุดแล้วนะครับแต่ผมไม่เคยไลฟ์ในนี่ผมเคยไลฟ์สดในเฟซเฟซเฟซบุ๊กครับโอเค ผมจะให้ดูเด้อผมจะเออ
บอล
จิล้อหรือจิโป้มบ้านผมเอิ้นจิล้อครับภาษาพุทธไทยเอิ้นจิล้อเด้อภาษาลาวก็น่าจะเป็นจิโป้มนะครับภาษาบ้านอื่นกับผมกับบ่ฮู้คือกันครับ ขายถุงเท่าไหร่อันจิล้อนี่ครับ
ละร้อย
ถุงร้อยได้จักโตครับ
หกสิบโล
หกสิบตัวนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับเออ จิโป้มครับหน่อไม้ก็ สดๆเลยครับเพิ่นไปหามาช่วงนี้มันก็จะขึ้นอันนี้เนี่ยครับ หน่อไม้นะครับ
หน่อไม้กระเดิมบึดจะละบัดนี้
เออมันจะเบิดเนี่ยโอ้ยมีปลาแห้งด้วย
มีเบิดกูย่าง
โอ้โหเฮ้ย
มาซื้อเลยร้านไหนจ้อยเด้
นี่ไปเอามาไหนปลานี่ไปหาห้วยไหนนี่ครับห้าสิบ
แหวนเคลื่อนทู
อ๋อไปเขื่อน
เคลื่อนที่สะอาดที่สุด
เอ่อเขื่อนห้วยหวดบ่
เคลื่อนนั่นบ้านนาโคกง
อ๋อเขื่อนบ้านนาโคกงครับเออ นี่คือตลาดน้อยบ้านกวนบุญนะครับก่อนถึงบ้านลุงพลนะครับใครผ่านไปผ่านมาก็แวะอุดหนุนได้เด้อวันนี้ฝนตกปล่อยๆนะครับผมกลับมาจากทอด ร่วมไอ้ทอด กฐินกับทีมลุงพลป้าแตนนะครับเลยกลับมานี่ครับ นี่หน่อไม้ก็เพิ่งหามาเกษตรโอเค โอเคนะครับแม่ค้าเขาก็จะพอหา หาของเสร็จก็มานั่งต่อไปก็จะตำส้มตำนะครับตอนนี้กำลังรอ มือกุ๊กอยู่นะครับว่าจะมา
อ๋อแม่ครัวมาตำมาเลย
อ่ามาตำตอนไหนนะครับแล้วก็นั่งกินกันเป็นวิถีชีวิตแบบบ้านนอกบ้านนอกนะครับแบบอยู่แบบสบายๆนี่นะครับหน้าบ้านก็จะมีกระท่อมแบบปลูกไว้ ตามหน้าบ้านแบบนี้นะครับอ่าไว้เพื่อแบบว่าหาของป่ามาขายพวกเห็ดพวกหน่อไม้ อ่าพวกกล้วยเขาก็จะปลูกกล้วยครับนี่อีกร้านหนึ่งนะครับ
โอ้โหง่ายแท้
นี่นะครับอันนี้ก็อีกร้านหนึ่งครับนี่ นี่ผมมาอีกร้านหนึ่งนะครับ หน่อไม้เอ๊ะอันเป็นถุงในถุงเท่าไหร่ครับหน่อไม้นี่นะ นี่ถุงก็ยี่สิบบาทนะครับยังไปหาให้เมื่อยเด้อนี่ครับ เข้าป่านี่มีแต่ยุงแต่หินนะครับ มีแต่ยุงแต่ลายนะครับกัดกินทากด้วยอันตัวปอกนี่เดี๋ยวหาจากบ้านเนี่ย นี่ตัวปอกนี่ยิ่งยี่สิบบาทนะครับซื้อยี่สิบบาทกินได้ทั้งครอบครัวเลยครับแวะอุดหนุนนะครับ
สาว
ร้านค้าบ้านกวนบุญของถูกมากเลยนะครับของป่าเนี่ยคือเขาเป็นคนขยันนะครับหมู่บ้านนี้เป็นคนขยันเท่าที่ผมแบบเคยอยู่มานะครับ เป็นคนแบบ เขาเรียกอะไรมันเป็นวัฒนธรรมที่ว่าต้องตื่นแต่ดึก เอ่อลุกมาอ่าแล้วก็ไปหาขายไอ้หาของป่ามาขายนะครับ โอเคนะครับนี่นะดูนะ นี่เอามาก็ปอกนะครับตัวไหนปอกปอกแล้วก็ปอกไว้ขายนะครับแม่ค้า อ่าไปหามาก็มาปอกครับโอ้ยนี่แบบนี้แห้งแสบเนาะ เขาจะว่าเฮ้ยมันสีขมๆในสักน้อยเห็นบ่
แกงให้บอก
หรือหรือเป็นน้ำอายุเท่ามาแล้วต้องกินของขมบ่
โอ้ยได้ห้าวจืด
ฮะ ฮะแม่เจ๊ฮะ
กินจืดหลายความแซ่บ
บะอืมถ้าเรากินจืดหลายมันบ่มีรสชาติ
ต้มได้มันก็ได้กินยา
มันต้องขมหน่อยๆครับโอ้ยผมเจอแล้วตัวอะไรนี่ครับนี่
แม่หลวง
ครับตัวอะไรครับนี่ นี่โอ้โหเจอแล้วของของของแม่ค้านะครับ นี่คือตัวด้วงนะป้าได้จากสิบตัวได้เนาะ
โอ้แก้ว
เออ เอ๊ะ
แก้ว
แจ้วะ หน่อไม้ครับนี่ใครผมขอขออนุญาต ออกมาเบิ่งเด้อ เฮ้ย เอาออกให้เบิ่งให้แน่ นี่ข้าวยิกขัดยามันแตกโอ้ยนี่ครับ นี่ของธรรมชาตินะครับ นี่
ใหญ่แท้
<laughs> เมื่อปีที่แล้วมีแต่ลุงพลเลี้ยงแล้วก็มาให้ผมครับมาขายให้ผม อ่าถ้าใครใครเข้าไปดูในเฟซจะเจอเลยครับอืมย้อนหลังดูนะครับลุงพลก็จะเลี้ยง เป็นฟาร์มเลยครับ นี่ครับดวงตัวใหญ่ๆเลยบลึบบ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 ึบอ่า อยู่ในเมืองคือจะไม่เคยเห็นเนาะ บ้านนอกไม่เคยเห็นมันจะเจาะหน่อไม้เข้าไปกินแล้วครับพอโตขึ้นไป สักระยะหนึ่งก็เพาะเพาะออกมาเป็นตัวฟักออกมาเป็นตัว ฟักออกมาเป็นตัว โอเคครับ ครับ โอ้ย มาร้านนี้มดอเตอร์เลยครับ ร้านนี้ไม่มีอะไรแล้วหมดเลยขายดีมากเลยครับ โอ้โห อันนี้อันนี้ ร้านนี้หมดเลยครับ ป้า เมื่อเช้ายังเห็นเต็มโต๊ะเลยครับ ขายดีดีไม่ได้เหลือแต่มากกระบอกครับ โอ้ยตายเลย เอ๊ะ คือขายดีแท้ นี่ครับวิถีชีวิตครับ บ้านนอกเราก็จะอยู่แบบนี้นะครับ นี่มีมีอย่างกะมานั่งขายกันมานั่งเล่นกันครับนั่งขายไปน้ำแล้วก็กินพวกข้าวมีอย่างก็เฮ็ดมาร่วมกันกินครับแกงหน่อไม้ตำมะฮุ่งครับแจ่วกระปูแจ่วกบแจ่วเขียดครับ อ่ากระพุกเป๋ อ่า อ่าเอามาซุ่มมาเล่นกันครับอืม คือตื่นตั้งแต่ดึกครับ ตีสี่ตีห้าแล้วก็ไปหาหน่อไม้หาเฮ็ดมาแล้วก็สายมากอะมานั่งขายนะครับตอนบ่ายก็สิหมดแล้วครับประมาณนี้ก็หมดแล้วก็เออ นี่ครับก็นั่งคุยเล่นไปคนนอนก็นอนคนเล่นก็เล่นครับ โอเคนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณหลายๆครับ เอฟ ซี ที่เข้ามาเบิ่งเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้ขอบพระคุณอย่างสูงเลยครับ สวัสดีครับผม